มาแล้วพรีเวดดิ้งสาวฮอตหนุ่มพันล้านว่าที่บ่าวสาวสวยหล่อมากๆ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับนัตตี้นันทนัท ถกัดกุล และแมน-ณัฐภูมิ เหล่าสถิรวงศ์ เจ้าของโรงงานผลิตท่อส่งน้ำมูลค่ากว่า 3,000 ล้านบาท ล่าสุดสาวนัตตี้ได้เผยเซตพรีเวดดิ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความบอกว่า ในที่สุดฤดูกาลในการ plan การแต่งงานก็มาถึง จริงๆ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่ภาพในหัวและ reference ที่ชัดมากๆ ใครมีคำแนะนำหรือมีใครแนะนำเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงาน รบกวนทุกคนเลยค่ะ ต้องเริ่มจัดการทุกอย่างจริงๆแล้ว ตื่นเต้นมากๆมากๆ ซึ่งวันนี้คลิป ref แต่งงานกับพรีเวดดิ้งรอบหนึ่ง on แล้วไปดูเผื่อเป็นข้อมูล หรือ inspiration กันได้ ฮิฮิฮิในขณะที่ก้อยอรัชพร เพื่อนสนิทสาวนัตตี้ ได้โพสต์บอกว่า Pre-wedding is on YouTube now โคตรน่ารัก